เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากมันเป็นเมืองที่อยู่ริมทะเลและหนาว มันถึง operate เฉพาะช่วง
Summer
summer เท่านั้น สิ่งที่นางพูดมันก็ common sense ต้องฟังนาง เพราะตอนที่นางย้ายมาอยู่North America ครั้งแรกน่ะนางถูกหลอก นางหลอกให้ขายไปขายบริการ ทั้งที่เราก็เป็นตุ๊ดน่ะ เราน่าจะรู้จักเมืองนี้ ดันไปดู American Horror นะฮะ ที่มันมีซีซั่นหนึ่งเนี่ย ที่ถ่ายทำที่เมืองนี้ทั้งหมด
มันคือโขดหินครับ เป็นก้อนหินเลย แต่ว่าตอนเนี้ยน้ำมันขึ้นสูงนะครับ ก็เลยไม่เห็นหิน
แบบว่าผีโจรสลัดเดินไปเดินมาอยู่ในเมือง ไม่พอบางทีเนี่ยเห็นเป็นแบบเป็นเรือผี
On Harvard Statue บนแท่นเนี่ยจะเขียนไว้ 3 บรรทัดครับ ซึ่งทั้งหมดเป็นคำโกหกทั้งหมดเลย
ตรงนี้เรายืนเลยเนี่ยมันเป็น square
มี square ที่มีชื่อด้วย
ชื่อว่า
King Bhumibol Adulyadej of Thailand Square
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ PAVIN Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองอะไรเนี่ย
Provincetown
Provincetown ไม่ใช่หัวหินนะฮะ ไม่ใช่เป็นพระราชวังไกลกังวลเดี๋ยวก่อนใครคือผู้เชี่ยวชาญของเมืองนี้หมายเล่าสิ
ไกลกังวล น่าจะมีอาจารย์เชี่ยวชาญสุด
เพราะฉันมากับเป็นครั้งที่สอง แต่ที่อยากฟังจากพวกเธอที่พวกเธอไปหาความรู้มา
รู้ว่ามันเคยเป็นที่ถ่ายหนังนะครับหลายเรื่องกับซีรีส์เรื่องแรกคือเรื่อง American Horror Story ใช่ไหม Ryan Murphy แล้วก็มีอย่างเช่นหนังเรื่อง
เออ
Bros อะครับเขาก็มาถ่ายที่นี่เป็นสถานที่ที่สวยงามมาก แล้วhost mom กับ host dad ผมก็เคยมา บอกว่าเมืองน่ารักมาก
เออ
กิจมีอะไรจะ add ไหมคะ
เป็นเมืองกระเทยค่ะ
ว้ายตายแล้วอ๋อเหรอชุมพลดาเลยถ้าใครจำชุมพลได้นะตอนที่เราไปคาลการีด้วยกัน
เด็กครับ
ใช่ครับ
จริงๆ เดี๋ยวอยากจะคุยกับชุมพลต่างหากแต่ว่าอันนี้เข้ามาก่อนคือชุมพลแวะมาเที่ยว คือหลังจากตอนนั้นชุมพลก็เก็บของกลับบ้าน กลับไปรับสมบัติมรดกที่บ้าน <laughs> แล้วชุมพลช่วงนี้กลับมาเที่ยวนะฮะ
อ่าครับ
อันนี้แค่ reintroduce ชุมพลเท่านั้น แต่ที่เหลือเนี่ยเอางี้เราเนี่ยมากันหลายคนเดี๋ยวขอแผนกล้องนะฮะ
ได้เลย
ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนที่เคยออกช่องเรามาหมดแล้ว คือเป็นแก๊งที่มาจากแวนคูเวอร์ สาวสวยอันนั้นนะคะจำได้เป็นพยาบาลสาวที่ไปชิคาโกแปลกใจมากเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่ม
ตลอดเลยตั้งแต่ทริปชิคาโกแล้ว
ตลอด เดี๋ยวก่อนเธอมีอะไรจะพูดไหม
อ๋อ ก็มีแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเมือง
อ่ะเล่ามา
ก็อย่างที่กิจบอกไป กิจพูดเป็นเทอมที่ไม่ดี อันที่เป็นเทอมที่ดีก็คือเป็นเมืองที่ถือว่าเป็นสัดส่วนประชากรที่เป็น
ใช่
LGBT สูงที่สุด per capita ในอเมริกา
เออ
เขาว่ายังไงอะครับ
ก็คือเขาเอาสำมะโนประชากรไงลูก
อ่า
ใช่ไหม
อ่ะ
เขาไม่ได้วัดจากไกลเดอร์
ไม่ได้วัด การเด้งแอปสูงสุด
อย่าพูดเรื่อง Grindr ถ้ากลุ่มนี้เปิด Grindr ทั้งหมดนะ อินเทอร์เน็ตล่มอีห่า แล้วอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน capital ที่สำคัญของ LGBTQ นะฮะ แล้วก็เมืองนี้มันอยู่ตรงสุดเลยของแอตแลนติกของรัฐแมสซาชูเซตส์นะฮะ แล้วก็มันเป็นเรียกว่า gay destination อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื่องจากมันเป็นเมืองที่อยู่ริมทะเลและหนาว มันถึง operate เฉพาะช่วง
Summer
summer เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ winter เนี่ยคือผมมาครั้งที่แล้วเนี่ยคือมันปิดคือดันมาช่วง winter แต่ถึง winter มันก็มีความสวยงามมากอ่ะที่ฟลุกพูดถูกแล้ว จริงๆ เมืองนี้มันเป็นเมืองที่เก่าแก่เมืองหนึ่งของสหรัฐอเมริกา มันก่อตั้งประมาณช่วงศตวรรษที่ 17 ใช่นะฮะ
นี่
แล้วก็เธอในช่วงวันปกติปกตินะฮะ ช่วงอ่ะ เรียกว่าเป็น permanent resident ของที่นี่เนี่ยมีแค่ประมาณ 3,000 คน
ใช่
แต่ฟลุกเชื่อไหมว่าในช่วงซัมเมอร์ที่มันมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมา resident มันมีมากถึง 60,000 คน คือว่าเมืองนี้แบบว่าแบบว่า คือสุดๆนะแล้วก็มันเป็นเมืองที่เมื่อรวม ratio ของคนถ้าเกิดตัดถึงเรื่องเกี่ยวกับ sexual orientation ปุ๊บเนี่ย ratio ของคนในเมืองนี้มีประชากร LGBTQ ที่สูงที่สุดในสหรัฐอเมริกา คือตอนนี้ตอนแรกเรางงนะคุยกันในรถมานะ คือเรายังคิดว่าเมืองที่มันเกย์มากๆ อย่างเช่นนิวยอร์กหรือซานฟรานซิสโกเนี่ยมันน่าจะมี ratio ที่สูงกว่าแต่สรุปว่าเมืองนี้มันสูงกว่าจริงๆ แล้วก็บรรยากาศน่ารักมาก
อ๋อนั้นอยากจะพูดว่าแบบ vibe ของเมืองอะ feeling ของเมืองเพราะตอนขับรถมาไงครับ บ้านเมืองมันเหมือนฝั่งแบบฝั่งนี้เขาเรียก maritime เนาะ
อืม
คล้ายๆกับทางแคนาดาโนวาสโกเชียเหมือนกัน
อืม
แบบหมู่บ้านประมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ feeling มันเหมือนข้างทะเลแล้วก็มีลมทะเลมา
ดาหลิงมันข้างที่เพราะมันอยู่ข้างทะเลจริงๆ
ข้างทะเลจริง
แล้วก็มี
คือดาหลิง
ใช่
ชาวประมงเดินไปเดินมาแบกปลาแบก
มีแบบเขาจะเออ <laughs>
คือ
กุ้ง
ปลา
in a way สิ่งที่นางพูดมันก็ common sense ต้องฟังนาง
เนาะครับ
เพราะตอนที่นางย้ายมาอยู่North America ครั้งแรกน่ะ นางถูกหลอก นางหลอกให้ขายไปขายบริการ คือทำงานในร้านอาหารที่ฮาลิแฟกเพราะฉะนั้นนางจะชินกับอากาศฝั่งนี้มาก เล่ามากกว่านี้ไม่ได้นางจะร้องไห้ เพราะนางจะเชี่ยวชาญฝั่งนี้ของทั้งแคนาดาและของทั้งสหรัฐอเมริกาอ่ะดาหลิงไม่ได้จะพูดอีกไหม
ฝั่งนี้เคยอยู่มา ใช่ ไม่มีแล้วขนาดนี้เลย
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะฮะเข้าไปดูในเมืองเนี่ยคือส่วนตัวเนี่ยชอบเมืองนะเพราะมีความน่ารักกระจุกกระจิ๋มมากนะฮะแล้วเดี๋ยวอย่างที่บอกคือที่ม็อบพูดเมื่อกี้เรื่องหนังต่างๆเนี่ยถ้าใครเอาไป relate ต่อกับหนังพวกนี้ที่เอามาฉายที่นี่แล้วเนี่ยทุกคนจะ get ทันทีเลยว่า yes it is yeah it is นะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปค่ะ โอเค ตรงนี้คือหน้า Town Hall นะฮะของ Provincetown สร้างเมื่อปี
1886
1886
จริง ๆ ที่เราเห็นเนี่ยคือเขา renovate มาแล้วเห็นสีไหมฮะ เมื่อประมาณปี 2010 แล้วก็ถูกใช้ในการจัดแสดงพวกอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็ local government ของ Provincetown เนี่ยแหละครับ ที่ทำงานอยู่ข้างใน
คือที่ตั้งมันน่ารักมากนะ คือ
ครับ
อ่ะเธอค่อยๆหมุน
อยู่ตรงกลางใช่ไหมที่อาจารย์
เธอก็ค่อยๆหมุนตามสมาม็อบค่อยมามาปุ๊บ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 ที่ตั้งมันน่ารักมากเลยคือ มันอยู่ใน square กลางเมืองเลยอ่ะเธอเห็นไหมแล้วมันก็มีร้านรวง แล้วก็ถนนเล็กๆ แล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นถนนมันจะปิดหมดนะเธอถือว่าตรงนี้เป็นหัวใจของกลางเมืองของ Provincetown ก็ว่าได้
เมื่อกี้ไปดูมาคือจริง ๆ ชื่อแบบครับ นอกจากเนี่ยอเมริกาเนี่ยนะมันมีชื่อแบบ alternative มัน อย่างที่พอร์ตบอกก็คือพอร์ตแลนด์นะมีชื่อ Stumptown มีชื่ออะไรใช่ไหม อย่างเมืองเนี้ยจริง ๆ แล้วมีชื่อว่า Herring Town Originally มันควรจะเป็นชื่อ Herring Town แต่ว่าเพราะว่าMassachusetts government น่ะเขาไม่ให้ผ่านชื่อนี้ ก็เลยเป็นชื่อ Provincetown แทน
I see และ Provincetown เนี่ยมันมีชื่อย่อด้วยนะ
P Town ใช่ไหม
P Town เพราะฉะนั้นเมื่อมีการพูดถึงเอ๊ะไป P Town เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่ามันมาจาก Provincetown ผมรู้จักเมือง Provincetown ได้อย่างไรใช่ไหมฮะ ไม่รู้จักเลยนะก่อนหน้านี้นะ เออ ทั้งที่เราก็เป็นตุ๊ดนะเราน่าจะรู้จักเมืองนี้ ดันไปดู American Horror นะฮะ ที่มันมีซีซั่นหนึ่งเนี่ย ที่ถ่ายทำที่เมืองนี้ทั้งหมด แล้วก็ถ่ายทำคือเราเชื่อว่าเขาน่าจะมาถ่ายทำตอนมัน off season คืออย่างที่บอกว่ามันมีช่วง off season ของเมืองนี้ด้วย มันก็เลยทำให้มันไม่วุ่นวายอ่ะ
มีความเงียบ
มีความเงียบมาก แล้วมันซึ่งก็เหมาะกับหนังผีเราพูดแล้วขนลุกมากเลย แล้วเราจำซีนมันได้เลยอ่ะชื่อขนลุกจริง เราจำซีนมันได้เลยว่า คือมันเป็นซอมบี้อะไรพวกเนี้ยนะฮะ เออ แล้วโทนแล้ว mood ของมันเนี่ย ถึงแม้ว่าเมืองนี้เนี่ยมันจะมีความ colorful มาก แต่ว่าโทนของ mood ในหนังผีของ American Horror เนี่ย เธอมันได้จริง ๆ แล้วมันจะไปถ่ายในส่วนที่เป็นทะเลด้วย คือจะบอกว่ามันเลยทำให้ เฮ้ย เราอยากมาเมืองนี้ว่ะแล้วยิ่งไปขุดมานะว่ามันเป็นเมืองที่มันมีความ unique มากเรื่องเกี่ยวกับเป็นศูนย์กลางของ LGBT นะเรายิ่งอยากมาอ่ะพูดเรื่องผีแล้วฟุกมีอะไรบ้าง
อ๋อ มันก็มีเกล็ดเกล็ดน้อยอื่นๆ อะไรอย่างนี้ เพราะว่าเมืองนี้มันมีมานานแล้วหลายร้อยปี มันก็สมัยก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับแบบการแบบเรือสินค้าเข้ามานู่นมานี่ แล้วก็จะมีพวกแบบ pirates เข้ามา
ติดมาติดทะเลอ่ะ
ติดกับทะเลมีเรื่องราวแบบฆาตกรรมสยองขวัญ สารพัดอย่างอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีโจรสลัดมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เหมือนกับแบบว่าเรื่องมันก็เล่ากันปากต่อปากมาเรื่อย
อ่ะที่แบบฟังแล้วขนหัวลุกเลยขนหัวลุก
ๆ มีแบบว่าเป็น visitor มาแล้วก็แบบว่าเนี่ยเออเข้ามาแบบว่าเออชมเมืองตอนกลางวันก็มีความสุขอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย พอตกดึกเข้านอนปุ๊บก็แบบตื่นขึ้นมากลางดึก เห็นเป็นแบบคนใส่ชุดกัปตันมาเลย
ก็หรอไม่ใช่แบบสีขาว
เดี๋ยวก่อน
เป็นกัปตัน
ชุดขาว
ใช่หรอจบก่อนเลยใช่ไหมเอาจบ
เรื่องจริงป่ะเนี่ย
อยู่ในห้องนี้เลยแล้วก็แบบเป็นเหมือนกับเป็นแบบเออน่ากลัวน่ากลัว
มึงจบยัง นี่จบยัง
แต่เรื่องผีที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ผีจับหัว
น่ากลัวตรงไหนกูงง
ต้องไปอ่านมาเพิ่มเดี๋ยวเบรกหน้าจะอ่านหนังผีมาเพิ่มให้ดูน่ากลัวกว่านี้
คือฉันงงคือน่ากลัวตรงไหน เมืองพวกนี้มันที่มันน่ารักคือมันมี tales มันมี story behind it ไม่ว่าจะเป็น
Story behind มี lore
romantic story นะแต่เอานี้เนื่องจาก in a way เมืองนี้มันเป็นเมืองที่ niche มาก คือ niche แง่ location นะเธอเพราะมันห่างไกลมาก
ครับ
niche แง่ที่มันเป็น very LGBTQ friendly และอย่าลืมว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิด และอย่าลืมเช่นเดียวกันว่ามันเกิดมานานแล้ว แต่ว่าสังคมอเมริกันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสังคมที่ friendly ต่อ LGBT ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้น community แบบนี้แรกๆอยู่ยากนะมึง แต่ at the same time เนี่ยมันก็ยัง
อ๋อ
survive เพราะฉะนั้นต้องให้นะเมือง Provincetown มันอาจค่าใช้จ่ายอาจสูงนิดนึงนะที่จะมา แล้วคือมันไม่ใช่เป็นทางผ่านของเมืองใดๆก็ตามคือเธอต้องตั้งใจที่จะมานึกออกมาเพราะฉะนั้นคือแนะนำแล้วกันว่าใครที่จะมาเที่ยวฝั่ง East Coast ของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะมาถึงเมืองบอสตันแล้วเนี่ยมาถึงแมสซาชูเซตส์แล้วเนี่ยอยากจะให้สละเวลามาเมืองนี้นิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเมืองที่มันน่ารักมาก ยิ่งถ้าอยู่แบบว่า into LGBT culture นะเมืองนี้มันเลิศมากๆอ่ะแต่เรายังไม่จบตรงนี้เดี๋ยวจะไปจุดถ่ายจุดอื่นต่อ เอาล่ะ เราขับออกมาจากตัวเมืองเพื่อที่จะมาถึงตรงนี้ ถ้าตามแผนที่ตรงนี้มันจะเป็น
เป็นปลายสุดของ
Provincetown
geography ของตรงนี้
คือมันเขาเรียกว่าหางปลากระเบน หรือจะเป็นหางแมงป่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะคือโอเค
อะไรก็ตาม
windy มาก แต่พูดจริงอากาศไม่เลวนะ
<laughs>
ม็อบแล้วที่มันเป็นเนี่ยเป็นทางอย่างนั้นน่ะมันคืออะไรอ่ะ
จริงๆมันคือโขดหินครับเป็นก้อนหินเลยแต่ว่าตอนเนี้ยน้ำมันขึ้นสูงนะครับก็เลยไม่เห็นหินแต่เห็นว่าคนเดินอยู่แล้วก็มีกิจกรรมคือแบบบางคนก็เอาเขาเรียก kite surfing อ่ะที่ถ้าเราเดินไปถ่ายรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่าบางอันเนี่ยมันจมลงน้ำไปเลยนะ เออเขาบอกให้ cross มีป้ายเขียนว่า cross at your own risk
มันต้องเห็นรูปแผนที่มันจะรู้ว่าจริงๆตรงนี้มัน special มากนะ คือมาจนสุดทิปของมันเลยแล้วปลายผ่านมันแบบโอ้ยโค้งสุดฤทธิ์เลย
จะง้อยลงมานิดนึง
มันเหมือนโขดหอยอ่ะ
เอาล่ะเธอ เมื่อกี้เนี่ยมี footage อันนึงด้วยที่เมื่อกี้เราเดินเข้าไปในเมืองกับฟลุกแล้วมันมี ghost tour
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เธอเรื่องผียังไม่จบ
เออเรื่องผีเมื่อกี้ study ยังไม่ 100% ตอนนี้ไปอ่านมาเรื่อง100%แล้วมีหลายเรื่องแต่เรื่องที่เป็นเรื่องหลักๆมีอยู่ประมาณ2เรื่องที่อ่านมา
มัน ยังไม่จบยังไม่จบ คือ
เรื่องแรกก็คือในยุคประมาณปี 1700 มีโจรสลัดเนาะเป็นกัปตันเหมือนกับมีการจับตัวได้แล้วก็ seize เรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็เลยทำให้เหมือนกับเขามีความเกลียดโคตรเกลียดแค้นโกรธแค้น
เออ
อ๋อวิญญาณ
ก็ทำให้คนชาวเมืองเนี่ยเห็นว่าแบบว่ามีเหมือนกับเป็นแบบว่าผีโจรสลัดเดินไปเดินมาอยู่ในเมือง ไม่พอบางทีเนี่ยเห็นเป็นแบบเป็นเรือผี แบบว่าลอยไปลอยมาในวันที่ gloomy gloomy อ่ะอาจารย์
ฉันว่าประชากรเมืองนี้เมายา
อีกเรื่องหนึ่งก็คือคล้ายๆเหมือนเป็นกระสือเหรอ อันนี้เขาไปลอยมาเลยเงาดำๆนะ แล้วก็มีผ้ามี cape สีดำด้วยนะ แล้วก็เดินไปเดินมาในวัน foggy day
ไงหวังว่าวันนี้เราจะเก็บภาพที่แล้วก็เก็บเรียกว่า mood ของเมือง มันเป็นเมืองที่น่ารักจริงนะ
สวยน่ารัก
แล้วมันสวยน่ารัก แล้วก็อาจจะไกลนิดนึง แต่ว่ามันก็ worth ที่จะมา เราคิดว่าอาจจะ move on จากเมือง Provincetown แล้วก็กลับสู่เมืองใหญ่คลิปนี้เนี่ยที่
อืม
Provincetown อาจจะหยุดแค่นี้
เนาะ
แต่เรายังอยู่ในบอสตันใช่ไหมฮะ
ใน Massachusetts
ทั้งนี้เดี๋ยว อันนี้ยังไม่ปิดคลิปนะ แต่เราสามคนขอลาไปก่อนจากเมือง
Provincetown. Bye.
เอาละค่ะ เรากลับมาจาก Provincetown จาก Provincetown ปุ๊บเราก็รีบกลับอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามาที่นี่เลยที่นี่คือ
Harvard Kennedy School ครับ of Government
โอเค เรากลับมาที่บอสตันแล้วนะฮะ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาบ่ายๆนะฮะ ของเมืองบอสตันเราอยู่ที่หน้า Kennedy School of Government ของ Harvard University เดี๋ยวเราจะเล่าว่าทำไมเราถึงมาตรงนี้นะฮะ
เนาะ
แต่จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันมีอนุสรณ์สถานที่สำคัญด้วย แต่อันนั้นไว้อีกอันหนึ่งแต่เดี๋ยวก่อนอ่ะใครบอกได้บ้างว่า Harvard Kennedy School เนี่ยมันเลิศยังไง
เป็นโรงเรียนที่คุณพิธาจบ <laughs> อาไม่ดิ้นอย่างนั้น
รักคุณพิธาโจ
เออก็เป็นโรงเรียนที่เขาเรียกว่าเป็นผู้นำทางการเมืองหลายคนนะครับผู้นำประเทศหลายคนก็คือมาจบโรงเรียนเป็นหนึ่งในโรงเรียน grad school เนาะทางด้านรัฐศาสตร์ที่แบบ
ดัง
ดังที่สุดน่าจะในโลกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ เลื่องชื่อมาก
ในสหรัฐ
คือนี่เราไม่นับนะว่านี่มันเป็น Kennedy School of Government จริงแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมหาวิทยาลัย
อืม
Harvard เนี่ยมันก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งมาติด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 กันไม่รู้กี่ปีแล้วนะฮะ แล้วก็คือทั้งชื่อ Harvard ทั้งชื่อ Kennedy School เนี่ยมันก็เลย lift ทั้งหมดทำให้โรงเรียนนี้มันมี very good reputation
อืม
แล้วเธอมาทำไมที่เนี่ยวันเนี้ย
วันนี้ก็ติดสอยห้อยตามอาจารย์มา เพราะวันนี้เรามีอีเวนต์ไงฮะอาจารย์ใช่ไหม
ใช่เรามีอีเวนต์นะก็อยากจะขอเล่านิดนึงอย่างนี้ค่ะ ใครที่ตามผมคงจะทราบนะฮะว่าผมมาจัดงานที่ Kennedy School นะฮะ ก็เป็น exhibition คือมันเป็นทั้ง exhibition ด้วย แล้วก็เป็นทั้ง lecture ด้วย exhibition ในนี้เนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่เป็น ผลงานของผมจริง ผมไม่ใช่ artist หรอก แต่ว่าผมก็ร่วมมือกับศิลปินจากเมืองไทยนะฮะสองท่าน แล้วก็บวกกับกลุ่มประชาธิปไตยนะฮะในการผลิตงานขึ้นมา 14 ชิ้น
อืม
เป็นงานภาพวาดนะฮะ จริงๆอันนี้ไม่อยากขอพูดในรายละเอียดมากเพราะว่ามันก็มีความละเอียดอ่อนอยู่นิดนึงอ่ะเพียงแต่บอกว่ามันเป็นงานนิทรรศการที่สื่อถึงเรื่องเกี่ยวกับนอกจากมาตรา112ที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะฮะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสะท้อนถึงความยุติธรรมความอยุติธรรม
อืม
อย่างนี้ดีกว่าทางด้านการเมือง แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ลี้ภัยในต่างประเทศ พูดแค่นี้ดีกว่า วันนี้ก็เลยมาที่ Kennedy School แล้วก็เนี่ยก็ได้ 2 คนเนี่ยแล้วก็จริงๆมากกว่านี้เนี่ยเป็นในการเป็น man power มาติดตั้งอะไรพวกเนี้ยนะฮะก็งานเริ่มประมาณช่วงบ่ายๆอันนั้นก็เป็นการปล่อยตัว exhibition แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นงานเลคเชอร์นิดนึงอ่ะก็พูดเรื่องเกี่ยวกับการเมืองทั่วไปเท่านั้นแหละนะฮะก็ดีใจมากที่มีนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักเรียนจากแถวนี้เนี่ยคือที่นี่มันจะมี2
อืม
school ดังๆ อันแรกคือ Harvard อีกอันนึงคือนอกจาก Harvard MIT มันมีมหาลัยมากกว่านี้แน่นอนนะฮะแต่ว่ารวมถึงมหาลัย
MIT
เอ้า
อืม
ไม่มีจุฬาด้วยเหรอครับ
มาเถิดมาพาราดาจุฬาทุกแห่ง ที่นี่มันก็มีนักเรียนที่มาชมนิทรรศการด้วยมาฟังเลคเชอร์ผมด้วยนะฮะ ก็มาจากทั้งนักเรียนที่มาจาก Harvard แล้วก็นักเรียนจาก MIT ด้วย จริงๆเนี่ยฉันมาประเทศนี้นะมามหาลัยนี้หลายครั้งมากนะ แล้วก็เคยได้รับเชิญให้มาเป็น guest พูดที่นี่ แล้วก็เคยเข้าไปเหยียบใน MIT ด้วยจำได้เลยว่ามา MIT ครั้งแรกเนี่ยเมื่อประมาณ oh my god 7-8 ปีที่แล้ว เพราะว่าอาจารย์นอมชอมสกี้เนี่ย
อืม
เชิญฉันมา
ครับ
นอมชอมสกี้เนี่ยคือเป็นคนที่ ช่วยเขียนใบรับรองเรื่องผู้ลี้ภัยให้ด้วย
อืม
นะอาจารย์ตอนนี้อาจารย์นอมเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ MIT แล้วอาจารย์นอมเนี่ยย้ายไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยอาริโซนาแล้ว แต่ก็เราก็เลยมีความค่อนข้างคุ้นเคยกับเขตนี้นะฮะของรัฐแมสซาชูเซตส์นะฮะจริงๆ เรื่อง Kennedy School เนี่ยมันคงไม่มีอะไรพูดมากกว่านี้แล้วนะฮะแต่ว่าที่บอกติดกันแล้วมีอนุสรณ์สถานณตรงนี้ที่เรายืนเลยเนี่ยมันเป็น square
มี square ที่มีชื่อด้วย
ชื่อว่า
King ภูมิพลอดุลยเดช of Thailand Square
พา
ตึงตึงตึง
พสกนิกรชาวไทยผู้รัก สถาบันทั้งหลายไปดู มา นี่นะฮะ ก็คือเนี่ยฮะเป็นชื่อ square คือ King ภูมิพลอดุลยเดช Square นะครับ แล้วก็ใกล้เคียงกันเนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นแท่นที่เรียกว่าเป็นแท่นภูมิพลแล้วกัน คืออะไรละจริงๆ เราไม่อยากพูดมากตอนนี้เพราะเดี๋ยวเลยอาจไม่รู้เลยจะมีอีกคลิปหนึ่งก็ป่ะนะ เป็นคลิปตามรอยเบื้องพระยุ
คนละบาท
คลบาทนะฮะนั่นคือหมายถึงว่าอ่ะมาแต่อันนี้ซีเรียส
โอ้โห อืม
ซีเรียสอย่างเงี้ยที่ว่าเราอยากจะตามรอยหมายถึงว่าการเกิดและโตของในหลวงภูมิพลนะว่าเพราะว่าในหลวงเนี่ยเกิดที่รัฐนี้ก็
ที่มีชื่อโรงพยาบาลด้วยเมื่อกี้น้องไม่อ่านมา
มีแต่ แต่อย่าพูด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 
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เราคิดว่าเราจะไปโรงพยาบาลด้วย ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้
ครับ
รวมถึงมีบ้านด้วยเหรอ เธอรู้เหรอ
มีบ้านเห็นมีบ้านเช่าด้วย
อ่ะ หวังว่า finger cross ว่าเราจะทำได้เพราะเวลาเราก็เหลืออีกไม่เยอะ แต่วันนี้เนี่ยอยากจะให้มาดูบรรยากาศนะฮะของภูมิพลสแควร์ถ้าเธอจะตามฉันมานิดนึง เดี๋ยวเราจะหมุนตัวนิดๆนะคือเพราะฉัน
แบบ
location มัน perfect in a way ที่ว่า
อืม
คือภูมิพลสแควร์อ่ะเธอเดินตามฉันมากฤษดามาปุ๊บเนี่ย
มีร้านรวง
มีร้านรวงร้านรวงแล้วก็มันก็ไม่ใช่แบบแออัดอะไรมันนั้นแล้วก็เนี่ยพอเป็นภูมิพลสแควร์ปุ๊บก็ติดอยู่กับ
อืม
Harvard Kennedy School คือมันจะมีอะไรที่มัน perfect ไปกว่านี้
ตรงนี้มีทางเดินที่เป็นร่มไม้สวยๆด้วยเราไปถ่ายตรงนั้นต่อกันไหม
ใช่ตรงนั้นเนี่ย ถูกต้องถูกอ่ะไปไปไปได้เพราะตรงนั้นดีแล้วที่ฟุกพูดขึ้นมาเพราะอะไรรู้ว่าเพราะเมื่อ
อ่ะเดินไปเดินไป เนาะ
3 ปีที่แล้วเนี่ยเราเคยมาจัดกิจกรรมที่นี่ที่แท่นภูมิพล
อ๋อ
แล้วเราก็เนี่ยเราก็เข้าไปในสวนแห่งนี้ คือตรงนี้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของสถานที่ทางด้านการเมือง อีกอย่างฉันไม่อยากพูดเยอะเลยอะเพราะว่าเดี๋ยวถึงตอนที่เราจะต้องมาพูดเรื่องแท่นภูมิพลจริงเหรอเราจะไม่มีอะไรจะพูด
อ๋อ
เพียงแต่บอกว่าเออมันเป็นหมุดหมายสำคัญนะฮะทางด้านประวัติศาสตร์ของไทยอะส่วนหนึ่งที่ติดกันเนี่ยก็คือเป็นสวนนะฮะ
อืม
แต่มันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับแท่นภูมิพลด้วยนะก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแท่นที่ไม่ทาง
คือ
City of Boston อ่ะเขาไม่ได้เอามาสร้างเองมันเกิดจากเขาเรียกอะไรคนไทยช่วยกัน
คนไทย
effort effort
pressure effort นะช่วยกัน
เธอใช้ว่า pressure ก็แรงไป
pressure เขาว่าไปหลายรอบเพราะเขาได้ยินมามีการส่งแอปพลิเคชันไปหลายรอบ
เขาเรียกว่าคนไทยร่วมไม้ร่วมมือ
ร่วมใจกัน
ร่วมมือร่วมใจ
ร่วมแรงร่วมใจ
มา
ความสามัคคี
เธอต้องเข้าใจว่าเธอเข้าใจว่ามันเหมือนกับการบริจาคเก้าอี้นั่งอ่ะ ถูกไหมเก้าอี้นั่งสวนสาธารณะเธอดูดีบางครั้งเนี่ยมันจะมีชื่อว่า
นะฮะ
in memory of
อ่า
นู่นนี่นั่นใช่ไหมคือ
อันนี้มาเป็นแท่น
เออมาเป็นแท่นเธอก็แบบโอ๊ยตายละ แล้วก็
เอ้ยเราหมุนไหมฮะอาจารย์เราจะได้ให้เห็นเป็นซุ้ม
ใช่อ่ะอ่ะอ่ะหมุนหมุนหมุนเป็น park impression ของฟลุกกับเมืองบอสตันและรัฐแมสซาชูเซตส์เพราะว่าเราขับรถมา all the way ใช่ไหมฮะ จนทั้งข้ามฝั่งอเมริกาแล้วเนี่ยรู้สึกไง
อืม อ๋อข้ามฝั่งอเมริกามันก็คนละประเทศเนาะแล้วพอมาถึงเมืองบอสตันเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามีความสวยมีความ historic ผู้คนก็ nice เป็นเรื่องที่แปลกที่เราข้ามมาคนแคนาดามา
นี่ เดี๋ยว แต่แล้วก่อน
<laughs> หลายๆเมืองจะไม่ nice แต่ว่าเมืองนี้
เดี๋ยว
nice
ก่อนใช้คำหยาบอีพวกมึงไปเจอคนที่ไหนเนี่ยคือเพิ่งมามึงรู้ได้ไงคนพวกนี้มันไหนนี่เก็บแกะไปไหนมาอ่ะกฤษดาว่าไง impression
ก็ impression ก็คือ it is so British มากเมืองนี้คือเราเพิ่งมาจากมอนทรีออลเนาะเพิ่งเมืองก็
ใช่ใช่ ก็ French ใช่ไหม
มันเมือง French แต่พอข้ามมานี้มันเห็นความแตกต่างเลยว่า มันเป็นเมืองเก่าเหมือนกัน มีความเป็น brick เป็นแบบอิฐแดงๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ คือ
ใช่
feel ที่เดินผ่านเมืองก็เหมือนมีความแอบความรู้สึกเล็กๆ ว่าเหมือนเรา เอ๊ะ เดินอยู่ลอนดอนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ อใช่อันนี้ต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่กิจพูดเพราะว่า บอสตันเนี่ยมันเป็นเมืองที่มันมีความเป็นอังกฤษอังกฤษเธอจะอาจจะบอกได้ว่ามันเป็นเมืองที่มันมีความเป็นอังกฤษมากที่สุดของสหรัฐอเมริกาก็ว่าได้ ส่วนหนึ่งก็เพราะมันเป็น settlement แรกๆนะที่อังกฤษเนี่ยมาคือชื่อบอสตันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย origi เนี่ยยังคือบอกคุยเล่นกับเด็กๆเลยพวกนี้เลยว่าฉันเนี่ยไปเมือง origi มาแล้วบอสตันที่อังกฤษอังกฤษด้วยนะไม่ใช่สหราชอาณาจักรเพราะมันอยู่ในประเทศอังกฤษ
อืม
มันเล็กกระจี๊ดหนึ่งเมืองบอสตันนะฮะอยู่ตรงทางตอนเหนือของลอนดอนประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเราไปมาแล้ว แล้วก็รวมถึงชื่อเมืองเคมบริดจ์ด้วย มันก็มีเมืองคือเคมบริดจ์เนี่ยมันติดอยู่กับบอสตันที่นี่แน่นอนเคมบริดจ์เนี่ยมันก็เป็นชื่อที่มาจากอังกฤษเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมีความเป็นอังกฤษ layout ของเมืองมันก็เลยค่อนข้าง คือจะว่าสวยก็สวยนะ complicate ก็
อืมอืม
complicate ว่ะ
รถหลงมาหลายรอบแล้ว
จริงๆจริงๆจริง
แต่คือผังเมืองที่นี่มันจะเป็นเขาเรียกว่าออร์แกนิกอ่ะมันไม่ได้เป็น grid เป็นบล็อกเออมันเป็นมีความแบบ
เป็นบล็อก
ถนนพันกันยุ่งไปยุ่งมาอะไร
คืออาจจะเป็นเหมือนกับสมัยก่อนรถมงรถมาวิ่งใช่ไหมมันก็เลยไม่เป็น
รถมาวิ่ง
grid
อืม
แบบนั้นนะฮะแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยคือสำหรับใครที่ชอบความเป็น European นะฮะแล้วก็เมืองนี้มันก็เป็นเมืองที่มันมีสถานการศึกษาเยอะ
อืม
แล้วมันก็เลยทำให้คนที่อยู่ทางฟากนี้เนี่ยความ sophistication อาจจะ
อืม
มากกว่าเมืองอื่นๆนะฮะซึ่งกิจกรรมที่เหลือเนี่ยเราก็จะอยู่อีกประมาณวัน2วันนะฮะแล้วก็เธอฉันจะต้อง say goodbye กับพวกเธอ นะฮะเพราะว่าต้องถึงเวลาต้องแยกย้ายกลับไปทำมาหากินได้ละใช่ไหมฮะเพราะไอ้ฟุกเนี่ยมันลา holiday มาทั้งหมดเนี่ย8 อาทิตย์แล้วค่ะ <laughs> ถ้ามันไม่กลับไปเนี่ยมันคงถูกไล่ออก ส่วนกฤษดาก็ต้องกลับไปเก็บค่าเช่าบ้านต่อนะฮะไปแล้วต้องแยกย้ายกัน แล้วก็ผมก็จะเดินทางต่อไปที่นครนิวยอร์กเพื่อไปทำงานต่อนะฮะเราคิดว่าวันนี้เนี่ยจากของเราที่จับถึงตอนนี้เนี่ยก็รู้เรื่องไปด้วยดีละตอนแรกเรากังวลใจว่าเอ๊ะหรือมันจะมีแค่นักเรียนของฮาร์วาร์ดอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วโอเค โชคดีที่มันก็มีคนจากข้างนอกมาด้วย ไม่รู้ว่าเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะกลับมาเมืองบอสตันอีกไหม คือฉันบอกตรงนะต่อฉันชมว่าชอบไงนะ เออตลกว่ะเราไม่เคยคิดว่าเราตัวผมเองนะฮะว่า ผม crazy บอสตันขนาดนั้นนะผมเราคิดว่ามันมีความเป็น academic academic จนบางทีเรารู้สึกว่าเราอยากออกจาก <laughs> เนื่องจากเราเป็น academic อยู่แล้ว
ต้องการแสงสีใช่ไหมอาจารย์
เออต้องการแสงสีบ้าง ใช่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 
เป็นเมือง nerd nerd อ่ะเป็นเมือง nerd nerd เมืองเนี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเนื่องจากเป็น academic มากเนี่ยเราก็เลยไม่ได้ไปสำรวจตลาดผู้ชายแถวนี้ก็เพราะมาทำงาน วันนี้เรา 3 คนขอลาไปก่อนจากหน้าKennedy School of Government และก็เบื้องหน้าเราเนี่ยเป็นภูมิพลสแควร์ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีฮะนี่คือนี่เปลี่ยนเซตนะ คือเมื่อเช้ายังคุยกับฟลุกอยู่เลย แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาคุยกับเด็กๆบ้าง แต่ที่มาตรงนี้เนี่ยอยากเห็นตรงนิดนึง เห็นรูปปั้น อ้าวม็อบโผล่หน้ามาหน่อยรูปปั้น
ครับ
อ้าวเธอไหนใครอธิบายทีซิว่ามันรูปปั้นอะไรเนี่ย
เขาได้ชื่อว่ารูปปั้นของจอห์นฮาวเวิร์ดนะครับจอห์นฮาวเวิร์ด statue บนแท่นเนี่ยจะเขียนไว้ 3 บรรทัดครับซึ่งทั้งหมดเป็นคำโกหกทั้งหมดเลย
อ่ะ
บรรทัดแรกอ่ะคือเขาบอกว่าจอห์นฮาวเวิร์ดเพราะว่าจริง ๆ แล้วรูปที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่รูปของจอห์นฮาวเวิร์ดจริงๆ
อ้าวตายแล้วมันหลอกกันมาตลอดฉันรูปเท้าเขาตลอดเวลาเลยเธอ
เขามีความเชื่อกันว่าถ้าลูบแล้วจะได้กลับมาฮาวเวิร์ดอีกทีหนึ่ง
อ่า
ครับ แต่ความจริงอ่ะรูปปั้นเนี่ยเป็นรูปปั้นของนักเรียนในสมัยนั้น
นักเรียนฮาร์วาร์ด
ครับ
ซึ่งสรุปเขาไม่มีรูปอีจอห์นฮาร์วาร์ดหรอ
สมัยนั้นคือไม่มีรูป
ไม่มีการบันทึกภาพไว้
ไม่มีการบันทึกภาพของจอห์นฮาวเวิร์ดไว้ก็เลยไม่มีรูปก็เลยเอานักเรียนคนไหนไม่รู้มา
สรุปว่าความตอแหลของฝรั่งมันมานานมากนะเธอมันไม่ใช่เพิ่งมานะเนี่ย
แล้วเราก็ไปจับเท้าใครก็ไม่รู้
ดูเธอตายแล้ว
แล้วจริงๆอ่ะเรื่องเท้าเขาอะครับมันมีคือคนรู้ว่ามันสกปรกมากเพราะทุกคนอะจับ
ไปจับ
แล้วจริงๆมีคนฉี่ด้วยบางคนเนี่ยฉี่เข้าไปด้วยฮะเพราะฉะนั้นต้องจริงๆต้องล้างแอลกอฮอล์หลังจับด้วย
ฉันจับไปแล้วไม่รู้จ้า
ครับ
ลายที่สองลายที่สอง
อย่างที่สองคือคำว่า founder จริงๆแล้วจอห์นฮาวเวิร์ดไม่ใช่ผู้ก่อตั้งของมหาลัยนี้ แต่จอห์นฮาวเวิร์ดเนี่ยเป็นหนึ่งใน
ผู้บริจาค
ผู้บริจาคที่ใหญ่ที่สุด
อ่า
นะครับก็คือเป็นคนบริจาค ทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งของ estate ของเขาครึ่งหนึ่งของที่ดินของเขาให้กับมหาลัยแล้วก็เป็นคนสร้าง
อ่า ในการก่อตั้งมหาลัยเออ
ตัวห้องสมุดที่นี่ จริง founder แล้วอ่ะคือไม่มีเป็นผลมันเป็นผลโหวตของแมสซาชูเซตส์ขึ้นมาเพื่อก่อตั้งครับ
โอเค
ตัวที่สามก็คือปีนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่า 1638
อ่ะ
ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะ
เมา
ก็คือ 1636 ก็
เบเนตตี้เนี่ย มันเกิดมาแล้ว2 ปีแล้วที่บ้านเพิ่งไปแจ้ง เพื่อให้นางอายุน้อยลง <laughs> หัวฮะ
เอาเลยก็เมื่อกี้เราก็มีแบบถ่ายรูปแบบไปแตะเท้าที่พี่มอบอกเนาะถ้าแตะแล้วเหมือนแบบบางคนคิดว่าจะได้กลับมาเรียนที่นี่หรืออะไรอย่างนี้
แต่ว่าอ่ะแล้วอยากมาไหม
พอละสำหรับเน้นพอละครับ
จบใช่ไหม
ใช่เพราะ
เอาว่าอะไรอ่ะ
เพราะ
เรียนแล้วปวดหัวเนาะ
มีผัวดีกว่า
มีผัวดีกว่าใช่ก็เลยพอแล้วเน็ตก็พอไม่เอาไม่เอาปวดหัว
อี พวกเรียนมันไม่ต้องนี่แหละนี่คือฉลาดที่สุด
ตอนนี้เรามาอยู่เมืองบอสตันเนาะเมื่อกี้พูดถึงปี 1638ซึ่งอันนี้เกร็ดประวัติศาสตร์เนาะก็คือมันเป็นช่วงก่อนที่อเมริกาเนี่ยจะฟรี
อ่า อ่าถูกต้อง
จาก British เพราะ British นี่คือ 1776 หรือ 1779เนี่ย
เออ
ใช่แล้วตอนนั้นก็คืออยู่ใต้ British นะครับแล้วก็บอสตันเนี่ยก็เป็นเมืองแรกที่เขามีTea Party
อ่า
ที่แบบประท้วงอังกฤษอะครับ
เออ
ก็คือการเทแบบชาลงทะเลแล้วก็ประท้วงกับอังกฤษก็คือ
เออ
รัฐเนี่ยแมสซาชูเซตส์แล้วก็เมืองเนี้ยก็คือเป็นเมืองสำคัญของอเมริกาเลย
เออ
ครับ ที่ก่อตั้งมามีแบบ51รัฐของอเมริกาณตอนนี้เนาะ
เออ แล้วก็ทวงแม่งซะเลย
แล้วทวงแม่งซะเลยใช่
เอาทีเนี่ยที่ควีนกินเนี่ย
เทลงทะเล
มาเทลงธาตุลาดเท้าเกี่ยวปะวะไม่เกี่ยว
ใช่ไหม
ฉันไปไกลไปนิดนึง เอาล่ะความประทับใจ3คนนี้ของเมืองบอสตันเป็นไงบ้างเอาสั้นๆแต่ละคน
มันมีความเป็นแบบ European อยู่นะแบบเราเดินอะไรเงี้ยบ้านเมืองโอเค
เออ เออ
อืม
อ่านจ้ะ
ชอบสถาปัตยกรรมครับเพราะว่าแบบ
เอ อ
ตึกต่างๆมันเป็นตึกสีอิฐเนาะเป็นสีแดงแล้วก็มีความอังกฤษมากๆเลยชอบมากครับเขียวด้วยครับ
อ่า เออ
ก็เรื่องรูปปั้นละมั้งครับจริงๆก็จับแล้วนี่ก็กลับมารอบที่สามแล้ว
อื
ครับแต่ว่ารอบนี้คือคนเยอะมากอันนี้
ม
เธอ
คือรอบเป็นรอบแรก
จับส่วนไหนเนี่ยเธอกลับมาบ่อยมาก
จับโซนเดียวอ่ะปลายเท้าที่สีทองทองเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ก็แต่ละครั้งก็ให้ไวไม่เหมือนกันแต่ครั้งนี้ก็ครับ
เอาละฮะ นี่จะบอกว่ายินดีมากๆเลยที่ได้มาใช้เวลาอยู่ที่ฮาร์วาร์ดร่วมกับน้องๆนะฮะเราทั้งหมดเนี่ยเมื่อตอนบ่ายวันนี้เนี่ยก็ไปงาน exhibition นะฮะไปร่วมงานเลคเชอร์ที่ฮาร์วาร์ดด้วยขอขอบคุณน้องๆทั้ง3คนซึ่งเป็นแรงบอกว่าอุ้ยเป็น manpower ที่ดีมากๆเอาละเรา4คนขอลาไปก่อนนะฮะจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแล้วจะกลับมาพบกันใหม่ครับเอาบ๊ายบายท่านผู้ชม
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอ้โหคุณพ่อแม่งหุ่นแบบแซ่บว่ะ โอ้โหตายแล้วโอ้ย
เรื่องแรกก็คือในยุคประมาณปี 1700
นั่นไง
เลิศเลิศข้างหลัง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 เลิศเลิศเลิศ
มัน มันคือมันมีโจรสลัดเนาะอันนี้เกี่ยวกับโจรสลัดเกี่ยว
ปะทางไหนอะทางไหนอะทางไหนไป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 ไหน ไปไหนเธอบอกสิไปไหน
ฮะ อ๋ออันนี้
อ๋อลาจากตรงแท่น statue นั้นชื่อ statue นะจอห์นฮาวเวิร์ดใช่พูดจอห์นเอฟเคนเนดี <laughs> เอาละเรา4คนขอลาไปก่อน
ตอนนี้เหรอครับ
ถ้าจะเรียกย่านเนี้ย
downtown ครับ
โอเค
downtown แมนฮัตตัน
แล้วผมเนี่ยมันก็คนละ generation กับปอนถึงแม้จริง ๆ แล้วเนี่ยเราห่างกันแค่ generation เดียวนะ
จริงเหรอครับ
คือเป็น the image of New York City
ใช่
ใช่ไหมทีนี้ครับแล้วฉันอยู่บนเรือนะ แล้วฉันก็มองไปนะ แล้วฉันคิดในใจว่าไงล่ะปอน ฉันทำอะไรเขาเจ็บช้ำน้ำใจ ตึก World Trade Center อันเก่าเนี่ย
ครับ
มันมากลายมาเป็น the new icon
ครับ
นะตอนนั้นนะฮะของนิวยอร์ก
ครับ
มันไม่ใช่เป็นแค่ไอคอนในเชิงวัฒนธรรมของนิวยอร์กแต่มันกลายมาเป็น image ของความเป็นทุนนิยมของสหรัฐอเมริกาด้วย capitalism
ดีครับ
อากาศมันเป็นใจมากนะ เป็นใจจนสมมติเกิดฉันกับเธอเป็นแฟนกันนะปอน ตรงนี้แหละจะเป็นที่ที่เรา make love กันนะฮะแล้วก็ผลิตลูก เธอฉันเป็นผู้ลี้ภัยเนี่ย
ครับ
จริงมันเป็นความพังนะของชีวิต แต่ในความพังเนี่ยได้มิตรใหม่มาเต็มเลยคนที่รู้สึกว่าเห็นใจเราอะหนึ่งในนั้นเนี่ยมัน <laughs> ก็คุณชอนนี่แหละ